สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเวลวันกลันทะกะนิวาปะสถานใกล้กรุงราชกฤครั้งนั้นแลราชกุมารีชื่อว่าจุนทีแวดล้อมด้วยรถห้าร้อยคันและกุมารีห้าร้อยคน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างดึงครันแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญราชกุมารพระนามว่าจุนทะพระพาดาของหม่อมฉันกล่าวอย่างนี้ว่าหญิง หรือชายเป็นผู้ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสารณะถึงพระธรรมเป็นสารณะถึงพระสงฆ์เป็นสารณะเว้นขาดจากปานาติบาตเว้นขาดจากอธินนาทานเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารเว้นขาดจากมุสาวาท เว้นขาจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทผู้นั้นตายไปแล้วย่อมเข้าถึงสุคติอย่างเดียวไม่เข้าถึงทุกติดังนี้หม่อมฉันจึงขอทูลถามว่าผู้ที่เลื่อมใสในสาศาสดาเช่นอะไร เมื่อตายไปแล้วจึงเข้าถึงสุคติอย่างเดียวไม่เข้าถึงทุกติ <view> ผู้ที่เลื่อมใสในธรรมะเช่นไรเ <view> มื่อตายไปแล้วจึงเข้าถึงสุคติอย่างเดียวไม่เข้าถึงทุกติ <view> ผู้ที่เลื่อมใสในสงฆ์เช่นไรเ <view> มื่อตายไปแล้วจึงเข้าถึงสุคติอย่างเดียว ไม่เข้าถึงทุกติผู้ที่ทำให้บริบูรณ์ในศีลเช่นอะไรเมื่อตายไปแล้วจึงเข้าถึงสุกติอย่างเดียวไม่เข้าถึงทุกติพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนจุนทีสัตว์ที่ไม่มีเท้าก็ดี มีสองเท้าก็ดีมีสี่เท้าก็ดีมีเท้ามากก็ดีมีรูปก็ดีไม่มีรูปก็ดีมีสัญญาก็ดีไม่มีสัญญาก็ดีมีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ก็ดีมีประมาณเท่าใดพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสัตว์เหล่านั้นชนเหล่าใดเริ่มใสในพระพุทธเจ้าชนเหล่านั้นชื่อว่าเริ่มใสในสิ่งที่เลิศ ก็วิบากอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้ที่เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศธรรมะที่เป็นปัจจัยปรุงแต่งก็ดีที่ปัจจัยไม่ปรุงแต่งก็ดีมีประมาณเท่าใดวิราคะคือธรรมะอันย่ำยีความเมากำจัดความกระหาย ถอนเสียซึ่งอะไรเข้าไปตัดวะัะเป็นที่สิ้นตัณหาเป็นที่คลายกำนัดเป็นที่ดับนิพพานบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าธรรมะเหล่านั้นชนเหล่าไรเลื่อมใสในวิราคธรรมชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศ ก็วิบากอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศหมู่ก็ดีคณะก็ดีมีประมาณเท่าใดสงสาวกของพระตถาคตคือคู่แห่งบุรุษ่บุรุษบุคคล8ปดนี้ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ควรของคำนับเป็นผู้ควรของต้อนรับเป็นผู้ควรของทำบุญเป็นผู้ควรทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าหมู่หรือคณะเหล่านั้น ชนเหล่าใดเลื่อมใสในสงชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศก็วิบากอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในสิ่งที่เลิศศีลมีประมาณเท่าใดศีลที่พระอริยเจ้าใคร่แล้วคือ ศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พ้อยเป็นไทยอันวินยูชนสันเสริญอันตันหาและทิฐิไม่รูปครัมเป็นไปเพื่อสมาธิบัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าศีลเหล่านั้นชนเหล่าใดย่อมทำให้บริบูรณ์ในอริยกันตศีล ชนเหล่านั้นชื่อว่าทำให้บริบูรณ์ในสิ่งที่เลิศก,ก็วิบากอันเลิศย่อมหนีแก่บุคคลผู้ทำให้บริบูรณ์ในสิ่งที่เลิศบุญอันเลิศคืออายุวันนะยศเกียรติสุขและกำลัง ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมะที่เลิศเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศคือเริ่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศผู้เป็นทักษิณายะบุคคลชั้นเยี่ยมเลื่อมใสในพระธรรมที่เลิศอันปราศจากราคะเป็นที่เข้าไปสงบเป็นสุขเลื่อมใสในพระสงฆ์ผู้เลิศ เป็นนาบุญชั้นเยี่ยมให้ทานในสิ่งที่เลิศปราดผู้ถือมั่นธรรมะที่เลิศให้สิ่งที่เลิศเป็นเทวดาหรือมนุษย์ย่อมเข้าถึงสถานที่เลิศบันเทิงใจอยู่